มาเด้อพี่น้อง มาผัดหน่อไม้ หน่อไม้ดอง ใส่ไข่พี่น้อง ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่ง ใส่กระเทียมกับพริกที่บุบไว้ พอเปื่อยๆ เลยพี่น้อง บ่ได้สุกให้มันแตก ไข่ใส่เลย เฮ็ดมือเดียวเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ บ่มีคนจับกล้องให้ ใส่หน่อไม้ไปเลย เมนูง่ายๆ พี่น้องมื้อนี้ ตามด้วยปรุงรสเลยพี่น้อง ผงชูรสนิดหน่อย น้ำตาลพี่น้อง ตามด้วยซอสฝาเขียว ซอสหอย ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย น้ำนิดหน่อย เสียพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียว บ่มีคนจับกล้องให้เลย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เมนูง่ายๆ มื้อนี้ ผัดไข่ใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองนี่เฮ็ดเองเด้พี่น้องนี่ หมักไว้ ต้มเป็นที่เรียบร้อยเลยเด้พี่น้อง ต้มให้มันจืด ได้แล้วล่ะพี่น้อง ให้มันออกหวานนำนิดหน่อยพี่น้อง เอา เป็นอันว่ามื้อนี้ได้เมนูนี้ได้อพี่น้อง ผัดไข่ใส่หน่อไม้ดอง เดี๋ยวค่อยไปกินนำกันพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมเด้อพี่น้อง มา มา มาพ้อกันอีกแล้วครับ เช้าๆ มื้อนี้ได้อาหารจานด่วนเลยพี่น้อง ผัดหน่อไม้ใส่หน่อไม้ดอง ใส่กับไข่ มีหมากถั่ว มีหมากแตง มีแคบหมูมาแกล้มเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบง่ายๆ จานเดียวจานโดดเลยพี่น้อง คือเป็นบุบวับบุบวับ ฝนมันสิตกอยู่พี่น้อง มืดๆ จังใดบุ เดี๋ยวขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มา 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 พี่น้อง มากินข้าวนำกันมื้อนี้ เฮ็ดหลายอย่างแล้ว เฮ็ดจั่งซี้กินนำแต่กินบ้านๆ กินง่ายๆ เด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ ฮ้อนพี่น้อง โอ้ คักอยู่เลยพี่น้อง โดนๆ กินก็ได้ ผัดหน่อไม้ดองใส่ไข่ แต่อย่าใส่พริกหลายเด้อพี่น้อง มันเป็นอีหยังบุ หน่อไม้กับพริกเนี่ย แฮ่งกินแฮ่งเผ็ดเด้อพี่น้อง นี่ขนาดผมใส่ไปหน่อยเดียวก็ว่า มันก็ยังเผ็ด จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างมันบ่สุภาพบ่เรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง มันมาตามธรรมชาติของมัน พอมันเผ็ดแล้วมันมาโลด เอ้า พี่น้อง มื้อนี้ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ เป็นอาหารจานเดียว อาหารจานเดียว อาหารเร่งด่วนก็ว่าได้พี่น้อง ผัดหน่อไม้ดองใส่ไข่ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาก่อนพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆ ไป เราขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ โดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เอา ก่อนไปขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามาเวียน ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมจากลาก่อนน้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงกำลังใจผมคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้จากก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ